ตอนที่ 1858 เมืองหลวงของดินแดนโกลาหลนี้ไม่ได้อยู่ใกล้กับพวกหลินเทียนมากนัก มันจึงทำให้พวกเขาต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางอยู่พอสมควร ในขณะที่หลินเทียนเรียกจระเข้เบญจธาตุและเสือไต้สู่ก่อนจะพาพวกเขาออกเดินทางไปจากที่แห่งนี้ ทุกวันนี้เกือบจะทั่วทั้งดินแดนโกลาหลเต็มไปด้วยผู้บ่มเพาะมากมายของพวกเขาที่กำลังค้นหาพวกหลินเทียนอย่างบ้าคลั่งและเพื่อจะหลีกเลี่ยงบุคคลเหล่านี้ พวกเขาจำเป็นต้องระมัดระวังตัวอย่างยิ่ง และต้องใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือน กว่าจะไปถึงที่เขตรอบนอกของเมืองหลวงแห่งนี้ ในเวลานี้เอง เมื่อมองออกไปรอบๆ ก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่ามีผู้บ่มเพาะของดินแดนโกลาหลอยู่ภายในเมืองหลวงน้อยกว่าก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด เพราะดูเหมือนว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะกำลังออกตามหาพวกหลินเทียนทั่วทั้งดินแดนโกลาหลแห่งนี้ ราชาโกลาหลน่าจะยังคงอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้ หลินเทียนได้กล่าวพึมพำขึ้น ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ก็ไม่ปรากฏผู้คนสัญจรไปมา นั่นจึงทำให้เขาเรียกเจดีย์ราชันอมตะ ก่อนจะปล่อยร่างของผู้พิทักษ์หลัวหนีห้วยออกมา นี่จักรพรรดิเทพยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้ถามออกมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจ เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก นี่คือหนึ่งในสี่ผู้พิทักษ์ของดินแดนโกลาหล แต่อีกฝ่ายถูกฆ่าลบจิตสำนึกออกไปแล้ว ตอนที่อยู่ในถนนแห่งการเกิดใหม่ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เขาได้เคยบอกกับจระเข้เบญจธาตุและเสือไต้ซูไปแล้วว่า เขาได้สังหารผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของดินแดนโกลาหล แต่เขากลับไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มากนัก นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นเพียงแค่ถูกลบจิตสำนึก แต่กายหยาบของอีกฝ่ายยังถูกหลินเทียนเก็บเอาไว้ นั่นถึงกับทำให้จระเข้เบญจธาตุยืนตัวสั่นสะท้าน เพราะมันยังคงสัมผัสได้ถึงความผันผวนในร่างกายของอีกฝ่าย นี่เจ้าสังหารเขาไปแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมข้าจึงสัมผัสได้ถึงวิญญาณของเขาที่อยู่ในร่างนี้ เพราะนี่คือของขวัญพิเศษที่ข้าจะมอบให้กับราชาโกลาหลโดยเฉพาะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัว ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุก็อดที่จะยิ้มออกมาอย่างตัวสั่นไม่ได้ นี่เจ้าหนู เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ อีกไม่นาน เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ในขณะที่เขาพูดออกไปนั้น เขาก็ได้ส่งความคิดออกไป ซึ่งทำให้ร่างของหลวนหนีหัวที่เขาเรียกออกมานั้น ค่อยๆก้าวเดินเข้าสู่เมืองหลวงแห่งนี้ และในตอนนั้นเอง เขาก็ได้บอกกับจระเข้เบญจธาตุและเสือไทซู ให้ถอยออกไปให้ห่างจากที่แห่งนี้ นี่เจ้าสามารถควบคุมร่างกายของอีกฝ่ายได้อย่างนั้นหรือ แล้วทำไมพวกเราต้องถอยออกไปจากที่แห่งนี้ด้วยล่ะ จระเข้เบญจธาตุได้ถามขึ้นด้วยความไม่เข้าใจ ในขณะที่เสือเทซูก็ได้จ้องมองออกไปด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็นเช่นเดียวกัน เขาถูกฆ่าลบจิตสำนึกออกไปแล้ว ตอนนี้จึงไม่ต่างจากหุ่นเชิดธรรมดาธรรมดา ซึ่งสามารถทำตามความคิดของข้าได้ทุกอย่าง ในขณะที่หลินเทียนกล่าวอธิบาย แล้วทำไมพวกเราจะต้องถอยห่างออกไปจากที่แห่งนี้น่ะหรือ อีกไม่นาน เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง หลังจากนั้นเขาก็หันมาคว้าร่างของจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไต้ซูก่อนจะพาพุ่งออกไปจากที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาพวกเขาก็พุ่งออกมาไกลมากแล้ว ในเวลานี้ผู้พิทักษ์ที่มีนามว่าหลัวหลี่หวย ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมจิตใจของหลินเทียน อีกฝ่ายยังคงเดินทางตรงเข้าสู่ใจกลางของสถานที่แห่งนี้ เนื่องจากที่แห่งนี้นั้นมีผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งมากมายอยู่ภายในเมือง แต่หลังจากที่พวกเขาสัมผัสได้ว่าบุคคลผู้นี้เป็นใคร ก็ไม่มีใครมีความกล้าที่จะขัดขวางอีกฝ่าย เพราะท้ายที่สุดแล้ว ผู้บ่มเพาะธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเขาจะสามารถเทียบกับตัวตนผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง เอาละเกือบจะถึงแล้ว เขาได้กล่าวขึ้น ในตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างจากเมืองหลวงของดินแดนโกลาหล นับหลายร้อยกิโล ซึ่งไม่สามารถมองเห็นสถานที่แห่งนั้นด้วยตาเปล่าได้อีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตามสำหรับระดับการบ่มเพาะของเขาในปัจจุบัน เขาสามารถส่งความคิดอันทรงพลังออกไปได้ ก่อนที่เขาจะตะโกนไปยังที่แห่งนั้น เพื่อบอกกับราชาโกลาหลให้ออกมารับของขวัญชิ้นใหญ่ น้ำเสียงนี้ผสานไปด้วยความคิดอันทรงพลัง ซึ่งมันถูกส่งออกไปในทิศทางที่เฉพาะเจาะจง มันจึงดังก้องไปทั่วทั้งเมืองหลวงแห่งนั้นในทันที นั่นจึงส่งผลให้ผู้บ่มเพาะที่อยู่ภายในเมืองหลวงแห่งนั้น ต่างก็รู้สึกตกตะลึง พร้อมกับจ้องมองออกไปยังทิศทางที่เสียงนั้นส่งออกมา ก่อนที่จิตสัมผัสของพวกเขาจะสัมผัสได้ถึงหลินเทียน เป็นเขาเจ้ามนุษย์ที่ราชาต้องการ รีบไปจับเขาเร็วเข้า สายตาของพวกเขาพลันเปลี่ยนเป็นเย็นชา และที่ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีตัวตนระดับราชาเทพอยู่ในที่แห่งนั้นอีกด้วย ก่อนที่ฝ่ายจะรีบพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนในทันที แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้เอง ทั่วทั้งเมืองของดินแดนโกลาหลกลับเกิดการสั่นไหว พร้อมกับคลื่นพลังโกลาหลที่ถูกปลดปล่อยออกมา ในขณะที่ราชาโกลาหลได้ก้าวเดินออกมาจากพระราชวังอย่างช้าๆ องค์ราชา ตัวตนที่แข็งแกร่งหลายคน ซึ่งเดิมทีพวกเขาคิดที่จะกำราบหลินเทียนอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขากลับต้องหยุดลง พร้อมกับหันมาโค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียง ในขณะที่ราชาโกลาหลไม่ได้สนใจท่าทีเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่สายตาของอีกฝ่ายจ้องมองออกไปยังทิศทางที่เสียงของหลินเทียนส่งออกมา เจ้ามดปวก น้ำเสียงของอีกฝ่ายพลันเย็นชา เมื่อนึกไปถึงสิ่งที่เขาต้องพบเจอภายในเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ จิตสังหารในอกของเขาก็พลันปะทุขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ถึงขั้นทำให้ทั่วทั้งดินแดนเกิดการสั่นไหว จนทำให้ผู้บ่มเพาะหลายๆคนที่อยู่ใกล้ๆ ถึงกับกระอักเลือดออกมา ก่อนที่พวกเขาจะรีบถอยออกไปไกล พร้อมกันนั้นตัวตนที่แข็งแกร่งภายในเมือง ต่างก็พากันก้าวเดินเข้าหาหลินเทียนในทันที พวกเจ้าอย่าได้รีบร้อนไป ราชาโกลาหลลองดูสิว่ามีใครในเมืองหลวงของเจ้า ข้าได้ส่งหนึ่งในผู้พิทักษ์กลับไปหาเจ้าแล้ว หลินเทียนที่อยู่ห่างออกจากเมืองหลวงแห่งนี้ไปไกล ได้ส่งเสียงตะโกนที่ผสานไปด้วยพลังจิตสัมผัสออกมา นั่นจึงทำให้ราชาโกลาหลหันมองออกไปทางคนผู้หนึ่งในทันที เพราะนั่นคือหนึ่งในผู้พิทักษ์ของเขาจริงๆ เพราะในตอนที่เขายังอยู่ในเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ ผู้พิทักษ์3 ใน 4ของเขาได้พบเจอกับหายนะ และเหลือเพียงแค่คนสุดท้ายแล้วในตอนนั้น ก่อนที่เขาจะถูกส่งออกมาจากเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด โดยวิธีการพิเศษบางอย่าง ซึ่งมันก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าจักรพรรดิเทพคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด น่าจะพบเจอกับหายนะไปแล้ว แต่ในตอนนี้ผู้พิทักษ์คนนั้นกลับยังคงไม่ตาย และหลินเทียนก็ได้ส่งเขากลับมายังที่แห่งนี้ ซึ่งมันก็เป็นลางสังหรณ์ว่าน่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น เพราะเขาก็ไม่เคยคิดว่าหลินเทียนจะใจดีพอจะส่งคนของเขากลับมายังที่แห่งนี้ ในขณะที่หลินเทียนอยู่ห่างออกไป เขาก็ได้ส่งจิตสัมผัสออกไป เพื่อตรวจสอบสถานที่ที่หุ่นเชิดเขาอยู่ ก่อนที่เขาจะส่งความคิดออกไป พร้อมกับรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว ระเบิด เมื่อคำพูดของเขาจบลง ร่างของผู้พิทักษ์คนนั้นก็เกิดการสั่นไหวในทันที พร้อมกับกลิ่นอายพลังทำลายล้างที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกาย นั่นจึงทำให้สีหน้าของราชาโกลาหลพลันเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เจ้านี่มัน เสียงคำรามพลันดังขึ้น พอผู้พิทักษ์คนนี้ได้ถูกหลินเทียนทำลายจิตสำนึกไปแล้ว อีกฝ่ายจึงตกอยู่ภายใต้ความคิดของหลินเทียนอย่างสมบูรณ์ ซึ่งหลินเทียนก็ได้เตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว ก่อนที่กลิ่นอายทำลายล้างอันทรงพลังจะถูกปลดปล่อยออกมา นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุและเสือไทสู่พลันส่งจิตสัมผัสที่ประสานการมองเห็นของพวกเขาออกไป พร้อมกันนั้นมันก็ทำให้ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างขึ้นมาทันที นี่มันจะสุดยอดเกินไปแล้ว จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้นพร้อมกับอาการตัวสั่น และเวลานี้ในที่สุดมันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมหลินเทียนจึงต้องการให้พวกมันถอยห่างออกไปจากเมืองหลวงแห่งนั้น เพราะการปรากฏตัวขึ้นของผู้พิทักษ์คือการที่หลินเทียนใช้อีกฝ่ายระเบิดตัวเองเพื่อทำลายเมืองหลวงแห่งนั้น การทำลายตัวเองของจักรพรรดิเทพ และจุดประสงค์ที่พวกเขาต้องอยู่ห่างออกมา ก็เพื่อจะหลีกเลี่ยงพลังทำลายล้างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาได้ ในขณะที่เสือไทสูน้อยก็ได้จ้องมองออกไปด้วยดวงตากลมโต พร้อมกับอาการตัวสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้นเสียงดังกึกก้องจากการสั่นไหวก็พลันดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นไอทำลายล้างที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างท่วมท้น ในขณะที่แรงลมได้ซัดสาดออกไปยังพื้นที่โดยรอบ ซึ่งทำให้ทุกสรรพสิ่งถูกกวาดออกไปในทันที รีบถอยก่อนเร็ว หลินเทียนได้กล่าวกับจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสู่ให้รีบถอยออกไปอีกครั้ง เพราะผลกระทบจากการทำลายล้างของตัวตนระดับจักรพรรดิเทพ มันน่าสะพรึงกลัวเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างจากเมืองหลวงไกลมากแล้ว แต่มันก็ยังส่งผลกระทบจนทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามในครั้งนี้ และเพียงชั่วพริบตา พวกเขาก็ต้องล่าถอยออกไปไกลนับพันกิโล และด้วยความสามารถของพวกเขาในตอนนี้ แทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นภายในเมืองหลวงของดินแดนโกลาหล พอคลื่นพลังทำลายล้างที่ราวกับคลื่นของมหาสมุทรได้กวาดทุกสรรพสิ่งที่อยู่โดยรอบ หลังจากที่ผ่านไปไม่ถึง100ลมหายใจคลื่นแสงแห่งการทำลายล้างก็ได้อ่อนกำลังลง และเท่าที่ข้าเห็นในตอนนี้ ภายในเมืองหลวงของดินแดนโกลาหลทั้งหมด ยกเว้นพระราชวังที่อยู่ใจกลาง ซึ่งมันก็แทบจะไม่เหลืออะไรไว้แล้วในตอนนี้ ซึ่งทุกสรรพสิ่งในระยะทางหลายพันกิโลก็ถูกลบหายไปเช่นเดียวกัน เจ้ามดปวก เสียงคำรามพลันดังขึ้น จากภายในเมืองหลวงแห่งความโกลาหล ซึ่งถูกทำลายจนไม่เหลือเค้าโครงเดิม ในขณะที่หมอกเลือดค่อยๆรวมตัวกันขึ้น ก่อนจะถูกควบแน่นขึ้นเป็นกายหยาบภายในสามลมหายใจ นั่นคือราชาโกลาหล ซึ่งอีกฝ่ายยังคงมีชีวิตรอดอยู่ แต่กลิ่นอายของเขานั้นก็เปลี่ยนไป ซึ่งมันอ่อนแอเป็นอย่างมาก พร้อมกับสีหน้าที่ซีดขาวจนน่ากลัว